อย่าดูคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณไม่ได้ทำงานอีกแล้ว คือมีเพื่อนถามมานะคะ ถ้าองค์กรอยู่ในไซโล หรือว่าถ้า เอช อาร์ เนี่ยดันเป็นไซโลซะเองนะ ก็คือแยกกันทำงานแบบไม่ได้มีความสามัคคีกัน แล้วก็ต่างคนก็ต่างทำงานแต่ละแผนกแยกกันนะคะ อยู่ในองค์กรที่มันเป็นไซโล แล้วคลิปที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าทางแก้ไซโลก็คือผู้นำองค์กรใช่ไหมกับแผนก เอช อาร์ ที่ควรจะต้องมีการละลายพฤติกรรม มีการจัดสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้ถ้า เอช อาร์ ดันเป็นซะเองล่ะ ในฐานะที่เราเคยอยู่องค์กรใหญ่มานะคะ ทั้งระดับมหาชนแล้วก็ระดับนานาชาติเนี่ยคือค้นพบว่านะถ้าเกิด เอช อาร์ ดันเป็นแบบนี้เนี่ยทางที่ดีคือเราอ่ะต้องรวมกลุ่มกัน แล้วก็สร้างความสามัคคีคือเราเป็นทีมเวิร์กกับแผนกใดก็ตามเนี่ยเราก็เหมือนฮั้วกันอะเราก็ tag team จับมือกันไปหานายใหญ่ หรือว่าหา leader คนนั้นที่อาจจะไม่ใช่หัวหน้า เอช อาร์ อาจจะต้องเป็นหัวหน้า Marketing หรือหัวหน้าเอ่อ Business Development อย่างเงี้ยแล้วก็จูงมือกันไปหลาย ๆ คน เพื่อที่จะไปรายงานข้ามแผนก เพื่อที่จะให้หัวหน้าแผนกคนนี้ยิงตรงไปหานายใหญ่เลย ถ้าเราไม่มีความสามารถที่จะดิวตรงไปหานายใหญ่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราสามารถคุยกับนายใหญ่ได้จริง ๆ หรือว่าคนที่เป็นคนจัดโครงสร้างองค์กร แล้วก็รับฟังความคิดเห็น คือส่วนมากเนี่ยเจ้าของบริษัทนะหรือว่าพวกที่เป็น ซี อี โอ เอ็ม ดี เนี่ยเขาจะรับฟังปัญหาลูกน้องอยู่แล้ว ไม่ว่าจะระดับไหนเล็กกลางใหญ่จะ manager ไม่ manager เขารับฟังหมด เพียงแต่ว่าเรากล้าหรือเปล่า แล้วเราก็ต้องคือเราเข้าไปหาเขาเนี่ยเราก็ต้องมีเหตุผลในการเข้าไปคือเตรียม solution ไว้เลยว่าวิธีทางแก้เนี่ยขอปรึกษาหน่อยนะคะนะครับลักษณะแบบนี้เราเจอ เอช อาร์ หรือเราเจอหัวหน้า เอช อาร์ ที่เป็นแบบนี้นี้นี้แล้วมันทำให้องค์กรเราเติบโตต่อไปไม่ได้ คือเราต้องโชว์ให้หัวหน้าใหญ่เห็นวิสัยทัศน์ของเรา ถ้าหัวหน้าใหญ่กับทั้งทีมในองค์กรเนี่ยดันไม่มีวิสัยทัศน์ร่วมกันนะ อันเนี้ยเราก็ต้องช่วยแล้วเราคือจริง ๆ แล้วบริษัททุกบริษัทที่เติบโตมาได้เป็นองค์กรแล้วสามารถมีความสามารถในการจ้างพนักงานได้นะคะ เขาต้องมีวิสัยทัศน์ภารกิจวัตถุประสงค์ร่วมกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ที่อยู่ระดับบนน่ะยังไงก็จะฟังระดับล่างเชื่อสิ เพียงแต่ว่าคุณมีเหตุผลเพียงพอในการเข้าไปหาเขาหรือเปล่า แล้วคุณเตรียมแผนการรับมือไปให้เขาเฮ้ยคือจริงๆแล้วเขาเราบอกปัญหาเขาแบบนี้เขารู้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราต้องโชว์อะไรบางอย่างว่าเราทำการบ้านมานะ เรามีวิธีแก้ไขแบบนี้นะ แล้วมีอีกอันหนึ่งค่ะเขาเรียกว่า cross functional team ซึ่งอันนี้ปกติแล้วอะองค์กรที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยเขาจะมีแผนกนี้เอาไว้สำหรับละลายระบบไซโลเนี่ยแหละ ละลายไซโล เพราะว่า cross functional team เนี่ยมันต่างจาก functional team ใช่ไหม cross functional team เขาจะเอาที่เคยเล่าอ่ะเขาจะเอาคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแล้วกันในแต่ละทีมนะ อย่างเช่นเอ่อ marketing คนหนึ่ง business development คนหนึ่ง ไอ ที คนหนึ่ง เอช อาร์ คนหนึ่งสมมุตินะคะ ยกตัวอย่าง แล้วเขาก็จับ สี่ห้า คนนี้มา blend ด้วยกัน แล้วก็สร้างทีมขึ้นมาอีกหนึ่งทีม เพื่อที่จะทำโปรเจกต์อะไรสักอย่าง หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าไม่ได้ทำโปรเจกต์อะไรสักอย่าง เขาก็เอากลุ่มนี้ไปช่วยละลายพฤติกรรม แล้วก็ไปสร้างสมานฉันท์สามัคคีกันอย่างเงี้ย แล้วก็มีอะไรเขาเอ๊ทีมเนี่ยก็จะรายงานตรง ซี อี โอ เลยอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งอันนี้มันอยู่ที่เราจะต้องกล้าแสดงความคิดเห็น แล้วก็กล้าเดินเข้าไปหา ซี อี โอ หรือ เอ็ม ดี หรือหัวหน้าที่ใหญ่กว่าหัวหน้า เอช อาร์ คนนั้นค่ะ ถ้าทำได้แล้วฝากมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ